เอาห่างไว้กินทีหลังชิล่นครับ
อะไรนะ
อืม
สู้สู้พี่น้อง
นี่ครับใบมะกอก
คนละ
ให้กินน้ำจ้ำบ่กิน
แจ่ว
อืม
ต้มปลานิล ต้มลาวครับใส่ปลาแดกใส่ใบมะกอกครับ สุกแล้วพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำข้น น้ำใบมะกอก นะครับใบมะกอก ไปไปชิมกันพี่น้องไป ไปกินกันเลย ทำน้ำพริกก่อนครับ นี่ใส่ไปแล้ว ชูรสน้ำปลาพริก เกลือครับ แล้วก็จะใส่ ใส่น้ำต้มครับ น้ำปลาแดก น้ำพริกน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกครับพี่น้อง เอาไปจิ้มกับ เนื้อปลาครับ สุดยอด ลวกเห็ดครับ ลวกเห็ดนางฟ้าครับเอาไว้จิ้มแจ่วครับ ยังบ่ฮ้อนจับได้อยู่ เดี๋ยวจะไปจิ้มกับแจ่วครับพี่น้อง เห็ดนางฟ้าจิ้มแจ่ว สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ่อกับบ่าวอ้วน นี่ครับเมนูบ่าวอ้วน อีกเมนูต้มครับ ต้มลาวพี่น้อง เอาห่างไว้กินทีหลังชิล่นครับ
อะไรนะ
อืม มามาพี่น้องมา
เน่าตัวไหน
ต้มครับต้มจ้ำแจ่ว เห็ด
เห็ดดอกใหญ่
จ้ำครับ
อีเน่าตัวไหนหนูอ่ะ อีเน่าอะไรมันแม่
แซ่บบ่ <laughs>
หิวเหรอ หืม กินไม่รู้จักอิ่มนะ
แม่ อืมทำไม เพราะว่าอยู่โทรไปนะคิดว่ามันดูโทรศัพท์ อืม เขาโทรศัพท์ทิ้งไว้ จะรับจะตาดิ
คำโป้มเลย
คำปูมคำปูมซู
คำโป้มสู้สู้พี่น้อง
นี่ครับใบกอก
มันหนักจริง
ให้กินน้ำจ้ำบ่กิน
แจ่ว
อืม
อือข้าวเหนียวครับ
แซ่บกว่าที่ขวัญเฮ็ดอีก แซ่บกว่าขวัญเฮ็ดอีก
โอ้ยายควันมีแต่เปรี้ยวกับจืดนะ
พี่พักพี่น้อง พักเป็นสวน
มาโทรไปแล้วบอก
ไม่น่าเลยเฮาว่าเฮาได้ขี้กูดอะพี่น้อง
ต้มแซ่บๆ จ้ำแจ่ว
ลูกก็มาจอบ
อ่าแซ่บพี่น้องแซ่บ อืมแซ่บ
เดียวขนาดยายนี่ก็ไปด้วยกันโอ้ยญาติมากระต่าย
หล่อรถเพิ่น
บอกให้ตัวเองย้อนมากอก
หืม
เพิ่มเพิ่ม
ไม่มีแล้ว
โอ้โหสามเม็ด
มันหมดเวลา
ห้อนวาบเลย เจอไปสามเม็ด
หมดเวลาแล้ววันนี้จะกินนมไหมเนี่ยกินนม
อยู่ในป่าเหรอมา ที่มันติดเครือเครือ
แซ่บเด้ อันผู้อยากใส่อยู่ทางพูนเฮ็ดบ่เป็น มัน นั่นตรงเอฟเฟกต์ใบหน้านั่นน่ะแม่ อันที่สองอัน
น้ำสำหรับคลิปนี้ ป้าอ้วนก็ขอจากลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ